สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ อ่าวันนี้ครูอีทนะคะจะมาสอนการงานอาชีพ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้นะคะที่สอง เรื่องการเตรียมอาหารนะคะให้กับคนในครอบครัวของเรานะคะ เจอกันในสัปดาห์ที่แปด แล้วนะคะในการเรียนออนไลน์ นะวันนี้นะคะครูจะมาสอนเกี่ยวกับการหุงข้าวนั่นเอง ข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทยนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องหุงข้าวให้เป็นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะขั้นตอนการหุงข้าวเนี่ยมันยากแค่ไหนและวิธีการที่เราจะหุงข้าวมันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ทีนี้นะคะอ่านักเรียนจะต้องเปิดหนังสือนะคะการงานอาชีพหน้าที่สี่สิบเอ็ดนะคะในการเรียนการสอนของครูเนี่ยควบคู่ไปด้วยนะคะแล้วให้นักเรียนเข้าไปในช่องเรียนออนไลน์ของนักเรียนนะคะ อ่ามันจะมีช่องเรียนออนไลน์นักเรียนก็คลิกเข้าไป มันจะมีคำสั่งนะคะอยู่สองข้อด้วยกันข้อที่หนึ่งนะคะครูให้นักเรียนนะคะไปศึกษา นะเกี่ยวกับการขั้นตอนการหุงข้าวนะคะด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้า นะจากนั้นขั้นตอนที่สองนะคะหัวข้อที่สองที่ครูจะให้ทำก็คือให้นักเรียนจัดทำคลิปวิดีโอในการหุงข้าวนะคะของนักเรียนส่งครู ส่งส่งที่ไหนคะ ส่งที่ช่องทางออนไลน์นะคะช่องทางออนไลน์ก็คืออาจจะแอดไลน์นะคะมาส่งที่ครูโดยตรงหรือว่าส่งที่ครูประจำชั้นแล้วครูประจำชั้นจะส่งมาให้ครูนะคะ อ่าแต่ที่จะสะดวกนะคะก็คือส่งมาทางครูเลยนะคะครูจะได้ตรวจแล้วก็ให้คะแนนได้นะ อ่าการหุงข้าวนะคะด้วยเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะให้นักเรียน พึงระมัดระวังข้อพึงอันตรายนะคะแล้วก็อย่าประมาทนะคะในการถ่ายทำให้มีผู้ปกครองหรือมีผู้ช่วยถ่ายทำนะคะ อย่าทำเองโดยพละการนะคะมันอันตรายนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการหุงข้าววัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้าง หนึ่ง การหุงข้าวด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้า วัตถุดิบ ข้าวสาร น้ำสะอาดค่ะ อุปกรณ์คือหม้อหุงข้าวไฟฟ้า วิธีทำ หนึ่ง ใช้ถ้วยตวงตักข้าวสารที่จะหุงใส่หม้อชั้นในของหม้อหุงข้าว ตามที่ต้องการโดยไม่เกินปริมาณที่กำหนด ไว้ในคู่มือที่ใช้ในหม้อหุงข้าวไฟฟ้าแต่ละเครื่อง สอง ซาวข้าวในน้ำสะอาด ให้หมดฝุ่นจากนั้นรินน้ำซาวข้าวทิ้ง ซาวข้าวทิ้งนี่ประมาณนะคะ ให้เราดูว่าข้าวของเรานี่ใสหรือยัง แต่ก็ห้ามเกินไปนะคะ ถ้าเกินไปข้าวของเราเวลาหุงสุกขึ้นมาเนี่ยมันจะ อ่าไม่ไม่ค่อย น่ากินเท่าไหร่นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สาม เทน้ำสะอาดใส่ลงในหม้อหุงข้าวไฟฟ้า ให้มีปริมาณน้ำตามที่กำหนดไว้ในคู่มือคู่มือ หรือใช้วิธีคาดคะเนคร่าวๆดังนี้ ข้าวหอมมะลิใหม่ ใส่น้ำสูงประมาณหนึ่งข้อนิ้ว ข้อข้าวหอมมะลิเก่า ใส่น้ำสูงประมาณสองข้อนิ้ว นะคะ ทำไมถึงใส่อย่างนี้ เพราะข้าวเก่ามันจะมีความแข็งค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะใส่น้ำเยอะหน่อยนะคะ ข้าวจะได้นิ่มขึ้น ต่อไปข้อที่สี่ เช็ดด้านนอกของหม้อชั้นในให้แห้ง แล้วนำหม้อชั้นในวางลงในหม้อชั้นนอก ปิดฝาหม้อเสียบปลั๊กหม้อหุงข้าวแล้วกดสวิตช์ให้หม้อหุงข้าวทำงานค่ะ นี่นะคะ จะเป็นขั้นตอนการหุงข้าวแบบคร่าวๆนะคะ อ่า แต่นักเรียนก็ต้องศึกษารายละเอียดอีกทีนะคะ ในคลิปวิดีโอที่ครูอัดไปให้นักเรียนดูนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ครู ขอจบการเสนอไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าครูจะเจอชิ้นงานของนักเรียนนะคะ ส่งทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ